สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า นี่ไปดักตะข่ายมาเนาะ ดักตะข่ายมาก็ นี่น้ำมันไหลแรงมากก็เลย ได้หอยเชอรี่ <laughs> ใส่มองดักตะข่ายมาก็ได้หอยเชอรี่ ได้ปลามาสองปิ้ง นี่ได้ปลามาสองปิ้งปลาขยง ปลาขาวอีไทย ปลาสร้อย นี่ ปลาขาวอีไทยก็ ตัวใหญ่ๆเนี่ยครับ ไข่มีแต่ไข่ครับปลาขาวอีไทยช่วงนี้ อันนี้ก็ย่างปลาทูครับ ย่างปลาทูเค็ม ย่างปลาทูเค็มเอาไปตำน้ำพริก ตำน้ำพริก นี่ย่างปลาทูเค็มเอาไปตำน้ำพริก แซ่บๆครับ เดี๋ยวให้น้องเขาไปตำน้ำพริกครับ นี่ครับเดี๋ยวจะส่งหลานไปโรงเรียนก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมากินข้าวครับเดี๋ยวให้น้องเขาไปตำน้ำพริกก่อนครับ แซ่บๆคือเขา เชอรี่ย่าง ไว้กินกับข้าวครับ กินข้าวด้วยกันครับสายแล้ว เมื่อกี้ก็ ย่างปลาทูย่างปลาย่าง ปลาทูก็ไปตำน้ำพริกกินข้าวนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะไปกินเหมือนกันครับเนี่ย เอฟ ซี ทุกคน แซ่บๆครับ ไปสวัสดีครับ กินข้าวด้วยกันครับ หลังจากที่เรา ย่างปลาทู ย่างปลาย่างเสร็จแล้วก็ ให้น้องเขาตำน้ำพริกเนาะ ตำน้ำพริกปลาทู กินกับ
ดอกกระบองเพชร
ดอกอะไรเนาะ เออดอก ดอกกระบองเพชรครับ ดอกกระบองเพชร กินแบบบ้านๆเดี๋ยวจะให้ดูถ่ายให้ดู
ไปต้ม จิ้มน้ำพริกปลาทูแซ่บๆ
แล้วก็เราก็ย่าง หอยเชอรี่ ไม้นะครับ ปลาย่างก็ใส่มองดักตะข่ายมาครับ นี่ครับ แม่ก็กินข้าวเสร็จแล้วเนาะ แม่กินข้าวเสร็จแล้ว นี่ปลาย่างปลาย่างที่ย่างสุกแล้ว นี่ปลาทูปลาทูเค็มครับ เอาปลาทูเค็มนี่ก็ เอามาตำน้ำพริกครับ ตำน้ำพริก เจิ้มกับดอก กระบองเพชรครับเนี่ย นี่ดอกกระบองเพชร ใครเคยกินมั่งครับดอกกระบองเพชร นี่ดอกกระบองเพชรอันนี้ก็ดอกแค ไข่เจียว หอยเชอรี่ปิ้งย่างครับ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน อืมแซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ กินข้าวด้วยกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวครับ ใส่มองดักตะข่าย ได้ปลาย่างเนี่ยปลาย่างไข่ โอ้ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย อันนี้พริกนี่พริกต้นหอม พริกน้ำพริกต้นหอมแดงเนี่ยกินกับปลาย่าง พริกต้นหอมแดง ดอกกระบองเพชรครับ ต้มแล้วครับ เอามากินกับน้ำพริกปลาทู ป่นปลาทู ป่นปลาทูป่น น้ำพริกปลาทูเค็มครับเนี่ย อร่อยดี ต้ม ต้มแล้วก็ให้มันเปื่อย แล้วก็ตำน้ำพริกปลาทู กินง่าย ดอกแค หอยเชอรี่ย่าง กินกับ ตำ ตำพริกหอมแดง ต้นหอมแดงอ่ะ ตำ จิ้มกับ ตำตำพริกหอมหอมแดงอ่ะ ต้นหอมเหรอครับ เจียว อืม อร่อยดี ตำพริกต้นหอมแดง ของแซ่บอยู่ที่นี่แหละครับ อันนี้สมบูรณ์ ดอกกระบองเพชร ดอกกระบองเพชร ใครเลย คงรู้จักแล้วเนาะ เอฟ ซี ทุกคน คนที่เคยกินน่ะรู้จัก เนี่ยดอกกระบองเพชร กินกับ ต้ม ต้มแล้วก็เอามาจิ้มน้ำพริก น้ำพริกปลาทูเค็ม เข้ากันดี ขออนุญาตกินข้าวครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบคลิปนี้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ก็ปลาทูเค็ม เหลือครึ่งหนึ่งตำครึ่งหนึ่ง ตำเยอะกินไม่หมด กินกับปลาทูเค็ม ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผมสวัสดีครับ ปลาย่าง เนี่ยไปดักตะข่ายมาปลาย่าง อันนี้ปลาทูเค็ม ตำน้ำพริกนี้ น้ำพริกปลาทูเค็มอันนี้ก็ดอก ดอกกระบองเพชรนี่รูปร่างเป็นอย่างนี้แหละครับดอกกระบองเพชร ดอกแคไข่เจียว หอยเชอรี่ย่างแซ่บๆสวัสดีครับ